<laughs> สงสารพระสุริโยไทยจังเลย
ตะวันเนี่ยจิตใจดีจริงๆนะแต่ไม่ต้องเสียใจไปหรอกลูก เพราะท่านทรงเสียสละชีพเพื่อชาติบ้านเมืองนับเป็นวีรกรรมที่กล้าหาญมากเลย
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อเหรอครับคุณปู่อยุธยารบชนะทุกครั้งเลยไหมครับ
20 กว่าปีหลังจากสมัยสมเด็จพระสุริโยไทยอยุธยาได้ทำศึกกับหงสาวดีและสูญเสียเอกราชในปีพุทธศักราช 2112 ทำให้อยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดีถึง 15 ปีเลยนะ
แล้วได้คืนเป็นยังไงเหรอครับ
หลานๆเคยได้ยินชื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไหม
เคยค่ะเคยค่ะที่เป็นหนังใช่ไหมคะ คุณครูเคยเปิดให้ดูที่โรงเรียน
จริงดิได้ดูหนังที่โรงเรียนด้วยเหรอ
อ้าวนั่นใครมาล่ะเดี๋ยวปู่ไปดูก่อนนะ แล้วจะกลับมาเล่าเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้ฟัง ไปละ
หนังสนุกมาก เสียดายที่เมฆไม่ได้ดู
นี่ไปดูของจริงเลยดีกว่า
ฮะ ไม่ได้นะเมฆมันอันตรายถ้าไปโผล่กลางสนามรบจะทำไงฮะ
โธ่แค่นี้ก็ป๊อตเหรองั้นก็ไม่ต้องไปฉันไปคนเดียวได้
โอ้ยฟังกันบ้างสิ
โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอาเฮ้ยไอ้หนูเอ็งมาจากไหนเนี่ย นั่งลงเร็ว
ฮะ แย่แล้วเมฆ เราอยู่ในกองทัพรีบนั่งลงเร็วเมฆ
เมืองแคลงพุทธศักราช 2127 รัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชา
ข้าแต่เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายจงเป็นพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้ตั้งอยู่ในครองสุจริต มิตรภาพขัตติยราชประเพณีประพฤติทางทุจริตคิดจักทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอยุธยากับเมืองหงสาวดีขาดจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากาลปวสาน
แล้วท่านทรงทำอะไรน่ะ เทน้ำทำไมหรอ
เขาเรียกว่าหลังทักษิโนทกเป็นเครื่องหมายการประกาศอิสรภาพน่ะ
พระนเรศวร พระนเรศวร
นี่คือชนะสงครามแล้วเหรอ
จะบ้าเหรอ นี่เพิ่งเริ่ม สงครามใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งหากล่ะ เมฆเมฆนั่นประตูมิติจะเปิดแล้ว ได้เวลากลับกันแล้ว
ว้า ยังไม่อยากจะกลับเลยอะอยู่ต่อไม่ได้เหรอ นี่เพิ่งเริ่มเองนะ
ไม่ได้ กลับกันเถอะ ฉันไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย เรารีบไปกันเถอะ อะ เดี๋ยวนะ ทำไมประตูมันสีแปลกๆล่ะ
นี่มัวแต่กลัว เดี๋ยวก็ติดอยู่ที่นี่ ไม่ได้กลับหรอก โอ๊ย ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบหล่นลงมาตลอดเลย
เมฆ นี่มันไม่ใช่บ้านปู่สอนนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่ ฉันอยากกลับโลกอนาคตแล้ว ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ฉันกลัว ฉันเดาว่า น่าจะเป็นทัพหน้าของพระนเรศวรปะทะกับทัพหงสาวดีแน่ๆเลย
พระเจ้าพี่ เราจะยืนช้างในร่มไม้อยู่ใหญ่เล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศคงไว้ในแผ่นดินเถิด